ตอนนี้เราอยู่ที่นครปฐมนะคะ เราก็จะแวะเป็นจุดแรกก็คือที่นครปฐม หาซื้อของกินก่อน ถ้าเราจะเดินไปก็คือไม่แนะนำอ่ะ มันไกลมากเลย แล้วให้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง หาอะไรกินแถวนี้ดีกว่านะทุกคน เราได้ที่นั่งหกสิบเอ็ดนะ และแบบแม่งสามแถวอย่างเงี้ยเลยอะ สามคนต้องนั่งใกล้กันอะคือที่แคบมาก โคตรไม่ชอบเลย และจัดแผงแบบไม่ค่อยดีเลยอะ ว่าแล้วทำไมคนไม่ค่อยอยากจะนั่ง นี้เรามาถึงที่เอ่อสะพาน แม่น้ำแควนะคะ แต่ว่าเป็น เขาให้พักที่นี่ได้ แวะถ่ายรูปที่นี่ตรงสะพานได้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาสะพเอ่อถ่ายประมาณสิบโมงสี่สิบรถไฟออกเราก็ต้องรีบถ่ายนะ อันนี้ก็คือจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ต้องรีบมาถ่ายก่อน เป็น วันหยุดนะทุกคนมันเลยเยอะ คนเลยเยอะ เด็กเต็มเลย เด็กเยอะมากทุกคน แต่แบบเดี๋ยวเราจะไปหาที่เที่ยวก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะมีที่เที่ยวเปล่า น้ำเย็นมากอะมาหากินของกินอยู่ข้างล่างนะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเล่นน้ำตกกัน เย้ พร้อมลงน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน นี่เป็นที่ อีกที่เดียวนะที่เราจะถึงบ้านก็คือสุสานพันธมิตรนะคะอยู่แถวกาญเมืองกาญจนบุรีเลยขึ้นรถสองแถวมาก็ไปกลับก็แค่สิบบาทอะ ขามาห้าบาทขากลับห้าบาท บางคนเขาเดินนะ แต่เราขึ้นรถเพราะว่าเราเหนื่อยแล้ว อยู่ที่นี่แล้วรู้สึกแบบ สงบดีอะโอเค อย่าลืมติดตามช่องเรานะคะ Bung Faii ก็คือมาเที่ยวกาญจนบุรี one day trip นะคะ กับขบวนรถนำเที่ยว มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ รถนำเที่ยวของการเลยว่าลืม บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามเราด้วยนะ